อ๋อครับ มื้อนี้อยู่กับพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครพี่น้อง <laughs> มื้อนี้รถเฮาถอยหลังมาแต่พู้นครับ ถนนใหญ่พู้นครับ เฮ็ดงานย่อมมีอุปสรรคพี่น้อง <coughs> ไปเหยียบท่อแตกพี่น้อง <laughs> เหยียบท่อแตก ท่อประปา พู้นล่ะครับ สิไปเททางพู้น ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบ้านหนองใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ บ้านหนองใหญ่ เข้าไปเทเลาะข้างสาครับ เส้นทางนั้นก็ถนนใหญ่ ถนนไปในเมือง ไปบ้านดงเค็งครับ ออกถนนใหญ่พุ้นครับ
โอ้ย สบายเลยนี่เนี่ย ผู้เดียว
นี่ก็ทีมงานเฮาครับ ทีมงานรถดำครับ
ทีมงานคนรูปหล่อ
ทีมงานคนรูปหล่อครับ นี่ครับ ก็เลยครับ จอดรออยู่ครับ ต้องรอ
คันนั้น
รอมาต่อกัน
แล้วบาดนี้เอาดินดำลงจักหน่อยให้มัน
ใส่รถหนึ่งเลย เครื่องรถ ใส่เครื่องรถ เออ ใส่อันเครื่องรถ ใส่นี่เครื่องรถ ถอยหน้าเพิ่นสิดำลงนี่แล้วเนี่ย นี่แม่เบิ่งนี่เพียงเพิ่นเอาอัน เพิ่นเอาผ้าห่มไปยัดไว้แม่ มันอยู่บ่
ไปยัดลงหั่นน่ะ
เออ ยัดลงหั่น
เขาเอาดินทรายอัดลง อัดลง ให้มันแน่นๆ แจบๆ กันเลย
วันนี้ก็เอาไม้อันทับบัดนี้ เรียบร้อย
อย่าเอาใส่เป็นเด็ดขาดนี่ รถเหยียบเตี้ยลงเตี้ยลง เหยียบลงเตี้ยท่อประปา
ปูนนี่ท่อนี่
ใช่
เดี๋ยวนี้ เอานี้ เอานี้ ผู้ใดเรามาใส่
จังว่าเอาไม้มาใส่บัดนี้มันก็เรียบร้อยเลยแหละครับ โอ้ย ทีแรกก็นึกว่ามัน
อันนั้นอยู่ไสบัด
พุ่น พุ่น เขาไปซื้ออยู่พุ่น รถพุ่น
ตัวตรงสองตัวถอยมาก็ทากาว
พุ่นรถ
ทากาว จับยัดเลยนะ ง่ายก็
จังว่าเพิ่นมาแกล้งรายการอย่างดีที่ผมก็นึกว่ามันเป็นท่อบักอย่างใหญ่ที่ซั่นดอก โอ้ย
เรื่องคนยังได้เว้าได้จาเด้ ถ้ารวยๆๆๆ จับยัดเต็ม
ผมก็นึกว่าเป็นท่ออันแป๊บ แป๊บเหล็กหรืออันท่ออันอิหยังอะ พลาสติกอย่างดีพุ่นน่ะ
ท่อดับบ่ใส่เลย
แล้วตัวส่ำนี้มันสิได้
นี่ครับ อันนี้คือ
เดี๋ยว
ทีมดำ ทีมรถดำเฮาครับนี่ อย่างหล่อเลยครับ แต่งตัวแต่ละคนนี่สุดยอด
ธรรมดาเลย
อย่างหล่อครับ
โก้ โก้ก่อนเลยนะ
เนี่ย <laughs> โก้ไปก่อนเฮาเนาะ
โก้ก่อนเลยนะ
โก้ไปก่อน
ว่าผู้แสวผู้สาวริมข้างทางไหน
เพื่อน
เขาสิอยากคือเตียน แต่งตัว โอ้
เอาอัน
อยากคือเตียน
เอานี่ใหญ่ใช่ เจ้าเชื่อว่าน้ำหนองน้ำนี่บ่เคยเห็นบกจักเทื่อนี่
เสียอยู่แล้วมันหนองไง
แต่พัดเกิดได้ใหญ่ขึ้นมาแต่น้อยจนว่าซั่น
แต่เจ๊เคย
นี่แล้วนี่
ลงไปเด้อ บาดนี้ตั้งแต่พุ่นมาบ่เห็นลงจักเทื่อ
ปีใด ปีกายปีก่อน
บ่แม่น 2 ปี
เอ้า
2 ปี 3 ปีที่แล้วแม่นบ่
แหกินอยู่
ว่ามันก็อยู่นี่ หัวยังมึง
มันก็ท่วมหัวยันมือแน่ๆล่ะเนี่ย
เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยปลาแต่คือหากินได้อยู่
เพิ่นให้ชาวบ้านหา
โอ้
ครับ
เห็นมื้อนั้นพากันลงสิหลายๆ บ่ได้ปลาเลยบ่
บ้านอื่นแต่ว่า
บ้านอื่นเพิ่นว่าให้
ฮะ
เพิ่นว่าให้
พี่น้องกัน
บ้านอื่นบ่ให้
พี่น้องกัน
เพิ่นให้หากินใส่เบ็ดตึกแหได้อยู่
เออ นั่นล่ะ
ห้ามใส่มอง
บ่ได้ บ่เอาหลาย
ห้ามใส่มอง ห้ามใส่อันนั่น
บ่
ลากอวนลากหยังเพิ่นบ่
พี่น้องกันบ่เอาหลายดอก บ่ได้อยู่ได้กินโล 2 โลก็เซาแล้ว
หนองนี่ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นบ่ให้ง่ายเด้ปลา
โอ้ย หัวเพิ่นเนาะ
บ่ได้เลยล่ะ แต่ว่าตะกี้นี่ เพราะว่าหนองนี่นี่ว่ามันบ่เคยบกบ่เคยแห้งเทื่อแล้วนี่ น้ำอยู่ส่ำใดก็ส่ำนั้นเลย
ไปไสล่ะ
เอ้า เอ้า ไปจั่งใดคือไปซั่น เอ้า อ๋อ เขาไปเทด้านหลัง อ๋อ เอาก็ซั่นก็ ยังใช่กะยองทำไม ยอง
ย่านแมคโครเสียเวลา
เออ ไปยองนำจักเที่ยวหนึ่งก่อนก็ได้ไป ยองนำเพิ่นเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวสิบอกไว้ให้ <laughs> แต่ว่าเหยียบเต็มที่แล้ววะเนี่ย
อยู่บ้านนาย
เอารถผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่รถไถ
คันนี้
ว่า โอ้ เหยียบ
ว้าย บ่ฟรีเด้ กันลาวไถนาหาเสียงน่ะ ลาวบ่ได้เสียฮอดปานนี้
เอาครับ เอาส่ำนี้ก่อน รอท่อมา รอท่อมาต่อเรียบร้อยแล้วก็สิถมดินจักหน่อยหนึ่ง พุ้นล่ะ แล่นเข้าไปเทข้างในครับ ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้วันที่ 27 ธันวาครับ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง ใกล้ปีใหม่แล้ว บ้านเฮาก็อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ ลูกหลานก็กำลังสิเดินทางกัน กลับบ้านกลับช่องครับ อากาศก็เย็นสบายๆ ครับ ตอนนี้ก็บ่ถึงกับว่าหนาวครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าร้อน แบบว่าเย็นแบบสบายๆ เลยล่ะตอนนี้ โอเคครับ เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวต่อท่อเสร็จแล้วเดี๋ยวสิอัปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ